อ้าว มะระเราโตเริ่มโตได้ที่แล้วนะคะ โตได้ที่แล้ว แต่ว่ายังคือสิยังกินบ่ทันได้ดอก ให้มันแก่กว่านี้ก่อน บาดนี้สิพาเบิ่งอีก อันนี้ อันนี้สิบานมื้ออื่นนี่ล่ะสิได้ผสมพันธุ์ให้เพิ่นเด้นะคะ อันนี้ดอกตัวผู้เนาะ ดอกตัวผู้ ปลูกหน่อยก็เลยต้องมา มาซ่อมเบิ่งว่าคันมันมีดอกตัวเมียบานนี่ต้องมาผสมพันธุ์ให้เขาได้ไหมคะ นี่ ลูก ลูกแรกน่ะนิ้งก็ผสมพันธุ์เด้ ผสมพันธุ์ให้ นี่ก็ลูกที่สองเนาะ นี่ลูกที่สอง ส่วนลูกนี้ผสมเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้นะ อันนี้ผสมได้สองสามมื้อแล้วค่ะเนี่ย เริ่มโตแล้ว ได้กินหลายหน่วยอยู่จ้ะ แล้วยังมีอีกนะคะ ยังมีอีกยาวไปอีกเรื่อยๆ ทอดยอดตามยอดไปนะคะ ยาวไปอีกเรื่อยๆ มันก็สิตื่นเต้นแหน่จักหน่อย อ่า เพราะว่าปลูกเองครั้งแรก แล้วมันก็ได้ผลผลิตเนาะ ก็ตื่นเต้นอ่ะ บางคนก็จะบอก โอ้ย แค่นี้ก็ตื่นเต้น ก็ตื่นเต้นในจักหน่อยล่ะ ปลูกเอง ปลูกเองเห็นผลผลิตเอง นี่ มันสิได้เป็นตุนมะระแล้วนะ มะระจีนนะคะ